พรบ.รับราชการทหารนะครับซึ่งเป็น กฎหมายที่เก่าแก่มากนะครับ ฉบับนึงก็24กว่าๆนะ เขาบอกว่านะครับสิ่งสำคัญนะครับที่พี่สรุปมาให้คือทหารกองเกินเนี่ย ทหารกองเกินคือผู้ มีอายุตั้งแต่18ปีแต่ยังไม่ถึง30ปีซึ่งได้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้นะครับ นี่คือคำนิยาม คำว่า ทหารกองเกินดังนั้นถ้า คำถามถามว่า ทหารกองเกินคืออะไร แล้วก็ตอบตามนี้นะครับ แต่ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือว่าทหารกองเกินเนี่ยคือพูดเป็นภาษาพูดง่ายๆก็คือว่า คนที่ไปจับใบดำใบแดงมาแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะได้ใบแดงแล้วปลดทหารมาแล้วหรือได้ใบดำไม่ได้แล้วไม่ได้ เป็นทหารเนี่ยเขาก็เรียกว่าทหารกองเกิน นะครับก็คือ อยู่ในช่วงนี้อายุ18ปีไม่ถึง30ปีเนี่ย นะครับ หลักนะครับหลักคือนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อสอบได้ หลักคือเขาบอกว่า ชายที่มีสัญชาติไทย มีหน้าที่รับราชการทหาร ด้วยตนเองทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคำถามถามออกมาลักษณะที่ว่า ผู้ใดมีหน้าที่รับราชการทหาร เราก็ต้องจับหลักว่า เป็นผู้ชาย เป็นเพศชาย ที่มีสัญชาติไทย และก็ต้องเข้ารับราชการทหารด้วยตนเองนะครับ เหตุที่ต้องมีสัญชาติไทยเพราะว่าเป็นเรื่องของ ข้อมูลความมั่นคงเนี่ยที่ เขาไม่อยากให้รั่วไหล ไปคนที่มีสัญชาติอื่นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันคนที่ไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองเกินหรือคนที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับก็คือ1นะครับพระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หรือสามเณรเปรียญนะครับพูดง่ายๆก็คือ พระภิกษุที่มียศนั่นแหละ นะครับแล้วก็สามเณรที่สอบได้เปรียญชั้นต่างๆอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปนะครับคน2นะครับคนที่ได้รับการยกเว้นก็คือคนพิการ แล้วก็ทุพพลภาพนะครับไม่ว่าจะ แขนขาด้วนนะครับสายตาบอดหรือสายตาไม่ดี นะครับซึ่ง รายละเอียดเนี่ยมันจะวินิจฉัยกันค่อนข้างละเอียดแต่เอาหลักๆนี้คือ พิการแขนขาด้วนนะครับรวมถึง กระดูก แขนขาที่มีเหล็ก คือเคยหักแล้วก็มีเหล็กยึดอะไรต่างๆแขนขาบิดเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับก็คือไม่ต้อง เข้ารับราชการทหารนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่3คนที่ไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารในบางท้องที่นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นพื้นที่ชายแดนแล้วก็ที่มีปัญหาความมั่นคงนะครับก็เหตุผลเดิมก็คือก็เขาก็ไม่อยากให้ความลับทางราชการเนี่ย รั่วไหลไปในจุดๆนั้นนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายก็คือผู้ที่อยู่ระหว่างการคุมขังของเจ้าพนักงานก็คือพูดง่ายๆติดคุกนั่นเอง ติดคุกยาวๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้นนะครับ ต่อมานะครับในพี่ดอกจันไว้เนี่ยออกสอบทุกปีนะครับ เขาบอกว่าเมื่ออายุย่างเข้า18ปีให้ไปแสดงตนเพื่อลง บัญชีทหารกองเกิน ภายในปีนั้นนะครับ ก็หมายความว่า ให้ไปแสดงตนเนี่ย ต่อนะแปลง่ายๆคือ ไปแสดงตนที่สัสดีอำเภอหรือ ท้องที่เขตนะครับในปีนั้นๆนะครับ แต่ให้ไฮไลท์คำนี้ครับคือเมื่ออายุย่างเข้า18คำว่าย่างเข้า18เนี่ยคือ ปีนี้17ครบ17แล้วนะครับปีหน้าจะ18นี่นะครับในระหว่างนี้ในระหว่างที่ ครบ17แล้วปีหน้าจะ18เนี่ยเขาเรียกว่าย่างเข้า18ปีนะครับดังนั้น คำว่าย่างเข้า18ปีคือคนที่อายุ17ปี แล้ว กำลังจะเดินทางไปสู่18ปีนั่นเองนะครับ ต่อมา เขาบอกว่าเมื่ออายุย่างเข้า21ปีนะครับ ให้ไปรับหมายเรียกที่อำเภอ นะครับก็คือการจับใบดำใบแดงนั่นแหละนะครับ หมายความว่าปีนี้ถ้าเราอายุ20แล้วเนี่ย ปีหน้าจะ21ถูกต้องไหมครับในช่วงนี้เนี่ยในระหว่างเราอายุครบ20เนี่ยเราก็ไปรับหมายเรียกที่อำเภอไปเอาใบมา เพื่อที่จะจับใบแดงใบดำใบแดงเนี่ยช่วง เมษาที่จะถึงนี้นะครับที่เขาจับกันทุกปีทุกปีเนี่ยนะครับ และก็ต่อมานะครับ ข้อท้ายๆแล้วเขาบอกว่าทหารกองเกินที่ขัดขืนไม่เข้ารับราชการตรวจเลือก ก็ให้ส่งผู้นั้นประจำการเนี่ย โดยไม่ต้องจับฉลาก ก็แปลง่ายว่าถ้าคุณไม่มาจับใบดำใบแดงเนี่ย นะครับ และคุณมาในปีถัดไปหรือผิดนัด อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่เลื่อนโดยที่ไม่บอกไม่ผ่อนผัน ก็ให้ส่งคนนั้นเนี่ย เป็นทหารเลยโดยที่ไม่ต้องมาจับฉลากใบดำใบแดงแล้วนะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับ มาดูเรื่องโทษบ้าง โทษเนี่ยก็ออกพอออกบ้างนะครับพอออกบ้างแต่ตรงนี้ออกแน่นอนนะครับนี่ออกแน่นอนออก แทบจะทุกปีนะครับ แทบจะไม่เว้นปีเลยแหละ แต่โทษเนี่ยก็มีหยิบยกมาออกบ้างเช่นกันนะครับ เขาบอกว่า ถ้าไม่มาลงบัญชีทหารกองเกิน นะครับก็หมายความว่า ตรงนี้นะครับเมื่ออายุย่างเข้า18แล้วเนี่ย ถ้าไม่มาลงบัญชีทหารกองเกินนะ ไม่ไปหาสัสดีอำเภอเนี่ยไม่มาขึ้นบัญชีไม่มาลงบัญชีไปก่อนเนี่ย มีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน300บาทนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า หากไม่มารับการตรวจเลือก ก็จำคุกไม่เกิน3ปีนะครับนี่คือโทษ ก็หมายความว่าเนี่ยเมื่ออายุย่างเข้า21แล้วเนี่ย ไม่ อาจจะไปรับหมายเรียกแล้วนะครับแต่ไม่ยอมมาจับใบดำใบแดงนะครับหายไปเลยนะครับคุณก็จะมีโทษ จำคุกไม่เกิน3ปีนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับพรบต่างๆที่ อยู่ใน วิชา กฎหมายที่ประชาชนควรรู้นะครับในการสอบนายสิบ ตำรวจ สายปราบปราม นะครับ แล้วก็นอกจากพรบพวกนี้เนี่ยมันก็จะมี กฎหมายแพ่งอาญาเบื้องต้น นะครับซึ่งเราจะ มาพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน โชคดีในการสอบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ